แต่ต้นสะแบงข้างหักโอแรงนั่งวอนวอน ใจห้ำฮี ห้ำห้องคิดถึงบางตอนตอนอยู่เคียงกลาง พอจากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมนี หลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิมป่านนี้เจ้า คงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนั่งนั่งมองสบตา เดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งโรยราสะแบงคงรู้ อายเศร้า สำใด คนไทยสัญญาใจแต่กับอาย กับอายสามไรเจ้าลืมงายสั่งมาป่าปล่อยอายปล่อยอายให้ยืนเจออยู่ผู้เดียว ทั้งเที่ยวแต่ก่อนเป็นที่เห็นเห็นหอดยามแลงไอ้พายางเบิ่งแสดงเป็นดอกบัวเน็ตหูน้องสู่ทนอง บอกแต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจบายคือหัวใจบางอายสีแดงเข้มนั่นฮักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่าย เป็นตาได้คักแค่น้องคนเงาความผิดหวังจากเจ้า เจ็บจนเกือบเป็นตาย ตัวน้อง นั่งเลยนั่งมองจากสิห้องใส่ผ้าไอ สุดท้ายก็ต้องทำใจอวยพรใจให้เจ้าสุขขา ต่อจากนี้ไป บ่เสื่อผู้ใดยานมีน้ำตาสิไปเฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามประสา คนหา คนจน ผู้ใดโปรมือคอยมีเงินล้านในกระเป๋าชูเป็นทางครับ จ๋า โอ้ย ออกมาห้องพี่เลยถามหาแต่น้องเพชรน้องพลอยอยู่หรอ ถามหาลูกก็ใครแน่อยู่ดอกจะถามหาเมียคอยนี่ที่คอยให้คืน ผู้นึงมันคือทอดที่ผู้นึงมันถามอยู่ไว้ไว้คนก็เลยสิหลงเพลง ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเสียงปรบมือครับขอบคุณพี่น้องมีหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องจากไกลจากไกลมาเลยมารวมงานอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวเขาวงหรือพี่น้องนะครับผู้ไทยทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกก็เอื้อได้เช่นเดียวกันเมื่อนี้กับงานผู้ไทยนานาชาติผู้ไทยนานาชาตินะครับให้โอกาสหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยและมาสมโภชประดับเกียรติในงานสำคัญวันนี้ครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านสง่าคงอักษรกับท่านนายอำเภอเขาวงท่านโกศินทร์ธรรมวิเศษท่านเฉลิมขวัญหล่อประกูลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านนายกวิภานีบุญเรืองนะครับอันนี้หรือว่าเป็นพี่สาวของผมนะท่านนายกกี้นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกุดสิมครับและที่สำคัญที่สุดครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททที่ให้โอกาสและก็จัดงานยิ่งใหญ่แบบนี้ให้กับพี่น้องชาวอำเภอเขาวงโต๊ะมือสวดๆแน่ มาเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าช่วงนี้อันที่จริงแล้วอยู่ในช่วงของการเก็บตัวซ้อมซ้อมผลงานใหม่ปีที่เก้าของหมอลำใจเกินร้อยซึ่งสิเปิดฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่จะฮอดนี้จากปีแรก สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนฮอดปีนี้ได้รับการสนับสนุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องทางผู้ไทยเฮาบ่ว่าสิเป็นเขาวงบัวขาวกุชินาลายนี่มากันเต็มปีแรกจำอิฐที่ตั้งวงขึ้นใหม่ๆหางเครื่องวัฒนหลายพี่น้องประคับประคองและก็ให้โอกาสเจอสถานการณ์โควิดนะครับแต่ยังได้รับกำลังใจจากพี่จากน้องสนับสนุนทางออนไลน์เบิ่งแง่งเฮ็ดให้หมอลำใจเกินร้อยได้มาฮอดปีที่เก้าใส่แฟนพันธุ์แท้ใจเกินร้อยยกมือสูงๆเลยจ้า บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเขาวงพี่น้องกุชินาลายครับมื้อนี้สอดแกงกับหมอลำใจเกินร้อย เป็นกรณีพิเศษแล้วก็บ่ธรรมดาเด้เพราะว่าบอยศิลัมเป็นพระเอกครับผม
โอ้ เขาพวกแห้งเราปลูกมาแล้ว
เอา มาบัวขาวไปกินระเบียบวาทศิลป์กับข่อยนี่แหละเป็นพระเอกแม่
พระเอกก็สิเป็นหยังแต่เก่าแต่เก่าแต่เก่า
พี่น้องทั้งหวยเพิงทั้งเขาวงนี่ได้เอาผ้าขนหนูเช็ดน้ำตาเนี่ยเงาเงาไปแล้วยังเศร้าอ่ะ
เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วได้ลูกสองแล้ว
เอาเท่ากับไม่ได้รับเป็นกุมารเแล้วก็ล่ำเป็นพระเอกเท่านี่เอา
เด็กน้อยรุ่นใหม่มากปีนี้มิตรปูหน้าตาดีๆคอนร่อนจะเล่นหนาไม่แห้งหลายหนาเก้ากับย่างเบิดให้เขารับเป็นพระเอกเจ้าของเบิ้งเจ้าเขาเจ้าหัวแดง
ไปเมืองนอก บอกให้พี่น้องฟังก่อน ไปประเทศออสเตรเลียว่าสันเพิ่นว่า พาไปขี่เครื่องบินสูมือสูมือข้ามน้ำข้ามทะเลไปไปล่องย่านบ่คือเพิ่นก็เลยยอมหัวแดงไป เอิ้นมิสเตอร์คนนี้นี่ มิสเตอร์สิริชัยคนนี้ไปยุคคุณบ่ธรรมดา
จะเป็นฮอตมิสเตอร์
บินมาฮอดประเทศไทยเฮาเมื่อคืนนี่ประมาณสามทุ่มก็นอนอยู่กรุงเทพแล้วก็เมื่อเช้านี่มาลงเครื่องเที่ยงอยู่ร้อยเอ็ดแล้วก็มาหาพี่น้องมื้อนี้เพราะท่านได้เข้าบ้านอยู่
บ่ต้องเข้าดอกบ่ต้องห่วง
ครับ
มือนี่ให้พระเอกไม่พระเอกรุ่นใหม่รุ่นเจียวก็นี่กับมี
เอาปีนี้มีพระเอกไหมนางเอกไหมพร้อม
ว้ายเจ้าบ่เจ้าจะติดเสียใจเลย
เจ้าจะไปรู้อย่างเจ้าไม่ได้คือเป็นผู้ชายกัน
ปล่อยปล่อยเด็กหน่อยยอมกันพี่น้องซ้อมกันเอาปีนี้
หัวหน้ามาอยู่จ้าอย่าปล่อยกระดูกน้องยองกันที่บ้านพักไม่เอา
เอาบ่อยู่กันเป็นยังไงเงินมาเลี้ยงเกียร์กันให้แม่ครัวปีนี้อุดหนุนเป็นพิเศษแต่ละอาทิตย์จากแต่ก่อนนี่อาทิตย์ละสามสี่หมื่นปีนี้อาทิตย์ละแปดหมื่นผลนี้เองแน่
เศร้า เศร้าเนี่ยแล้วกินนี่อย่างนี้เป็นแกงโค้งไก่จะน้อยสมด้วย แดนเซอร์หาเฮียนกินห้องออกมาเป็นเสียงไก่
ฉันฉันไม่อยากพูด
น้องไม่ส่งก็ได้น้องไม่ส่งมาทั้งเขาวงแล้ว แม่ฮักทั้งเขาวงไปเอาไปเป็นกระปีบกระปีบ
นี่ไปเอาลูกกูมาก่อน
อย่าเฝ้านี่พระเอกไม่นี่ซ่อมเจ้านี่ชิดใจเลย
เนี่ย เออ
พระเอกไปหามาไม่นี่นาตาคือเจ้าเบิดเลยรอเราเอากัน
หามาเนี่ย